สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอิตาลีแพ้ทีมชาติตุรกี ปราชัยเป็นนัดที่ 3 ติดต่อกันในศึกลูกยางเนชั่นลีก 2023 การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 ที่เมืองอัตตายาประเทศตุรกี เมื่อคืนวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน 66 คู่ที่น่าสนใจเจ้าถิ่นทีมชาติตุรกีที่ชนะมา 2 นัดรวด ลงสนามพบกับอิตาลีที่ลงเล่นไปแล้ว 3 นัด ชนะ 1 แพ้ 2 ผลปรากฏว่าทีมชาติตุรกีเอาชนะทีมชาติอิตาลีไปได้ 3-0 เซต 25 19 26 24 และ 25 19 คว้าชัยชนะ 3 นัดติดต่อกัน ส่วนอิตาลีแพ้เป็นเกมที่ 3 ติดต่อกัน ทั้งนี้เกมดังกล่าว เมลิซา วากัส สุดยอดดาวตบของตุรกีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ทำไปถึง 22 คะแนน ขอขอบคุณแหล่งข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ